สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสุขใจอิสานบ้านนา มาแล้วครับ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ที่จะนึกถึงสมัยแต่ก่อนนะครับ กระท่อมที่อยู่ตามไร่ตามนาแบบนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีแล้วทุกวันนะครับ ซึ่งเป็นกระท่อมที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของสมัยแต่ก่อนนะครับ ทำอยู่ตามไร่ตามนาตามสวนนะครับ เพื่อที่จะได้พักผ่อนเวลาแดดร้อนนะครับ ก็ส่วนมากนะครับ ก็จะหาที่จอมปลวกนะครับ ที่สร้างอยู่ โอ้ ก็มีต้นไม้นะครับ นี่ต้นนี้นะครับ น่าจะเขาเรียกไอ้ต้นตะคร้อนะครับ ที่มีลูกนะครับ กำลังออกดอกเลย มีลูกแล้วก็เก็บมากินได้นะครับ แล้วก็มีต้นมะกอก มะกอกป่านะครับ โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับ อยู่ไร่อยู่นาเหมือนเดิมนะครับ พาเดินชมรอบๆ ซึ่งบรรยากาศ กับสุขใจอิสานบ้านนา นี่มีบ่อน้ำด้วยนะครับ บ่อน้ำของสระน้ำประจำไร่นานะครับ ขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร กรมพัฒนาที่ดินนะครับ รอบบริเวณด้านข้างก็จะปลูกยูคา เป็นที่โคกแต่สามารถที่จะก็เก็บน้ำได้นะครับ นี่นะครับ ก็มีอยู่หลายกระท่อมเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ มาอยู่ที่ไร่ที่สวนที่นานะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆ นะครับ เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้ พาให้คิดถึงนะครับ สมัยอดีต เป็นเด็กนะครับ ซึ่งแถวบ้านไม่มีนะครับ หายาก กระท่อมแบบว่า สมัยแต่ก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก็จะได้พักอาศัยเวลาแดดร้อนนะครับ อยู่ตามหลบแดดหลบฝนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยากถ่ายไว้เพื่อเป็นความทรงจำนะครับ เป็นความทรงจำให้ บางทีนะครับ เด็กรุ่นหลังอาจจะไม่ค่อยได้เห็นสภาพการเป็นอยู่นะครับ ในไร่ในนานะครับ ก็จะดูนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นปีกไม้ซึ่งเอามาทำเป็นที่พักอาศัยพอได้หลบแดดหลบฝนนะครับ บรรยากาศนี่ครับ นี่ก็เป็นต้นมะกอก โอเคเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมนะครับ บรรยากาศกับบ้านนอกนะครับ สุขใจอิสานบ้านนานะครับ ต้องขอขอบคุณ สวัสดีครับ